สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินส้มอันหมากกระท้อนนำกันจ้าพี่น้อง ตำหมากกระท้อนแก้ง่วง มามา มากินนำกันจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเลยจ้าพี่น้อง มามา ซดนำกันจ้า ซดนำยายต่อมพี่น้องเอ้ย ตำกระท้อนใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ ตำกระท้อนหน่วยหนึ่ง แซ่บๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บแซ่บ เอาละ เอิ้นพ่อใหญ่มากินนำ นอนเบิ่งโทรทัศน์ แซ่บ มา มาจ้าพี่น้อง แก้ง่วง มาตามมา ตำบักต้อง ตำบักกระท้อนเล่น บางคนเพิ่นก็เอิ้นกระท้อนเนาะ มันก็เอิ้นบักต้อง ยายก็ในทั้งบักต้อง โอ้ บักกระท้อน เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย คิดอยากว่าที่ตำกินหลายเทื่อแล้ว มาเฮาไป คุณยายออกไปตลาดมา ตำกระท้อนกันจ้ะ แก้ง่วง มาเด้อค่ะ มาเด้อ ในแต่หวาน ขาวจูนพูน หนาวจุก สู้มือหยิบบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย ขออนุญาต ขออนุญาตเด้อจ้าเด้อ ใส่มือนี่แหละ ตำกระท้อนหน่อยหนึ่ง มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลก็ได้ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนล่ะจ้า มา มากินนำยาย แก้ง่วง แซ่บจ้ะพี่น้อง ตำกระท้อน เกลี้ยงมินลินจ้ะ แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ใน ในหมากกระท้อน แล้วจ้า อิ่มแล้วจ้ะ ยายสิไปแล้วเด้อบัด คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะจ้า ฝากติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า กินส้มแก้ง่วง